สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่ย่าชีนะคะ ย่า
จ้า
ย่าได้ฉายาว่าอะไรนะ
แกงฟันน้ำนม
ทนายสมเกียรติตั้งให้ใช่ไหม
จ้า
โอ้เพราะ
ตั้งให้เมื่อเช้า
อืมเพราะว่าทุกเช้าเด็กๆจะเข้าไปถามย่าว่าวันนี้มีซ้อมลำไหม
จ้า
วันนี้มีลำไหมนะคะ
มีงานไหม มีลำไหม
อืม
จ้าทุกวัน
ถามทุกวัน นี่นะคะ
มาแล้วจ้าว่าทำไม่เท่านะเอา
หายางทั่วก่อน นี่นะคะก็
หลักพันเหมือนกันครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ผู้ติดตาม
ก็ยังไม่คล่องอะเนาะ
ครับ
แม่ก็เห็นเวลานี่
เอาอันนี้พี่เอ็มว่าพี่เอ็มหยุดยาวถึงวันที่เท่าไหร่คะ
ก็นั่งคุย
สิบห้าครับ
แล้ว
ห้าเมษา
แล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
วันวันศุกร์ต้องกลับไปทำงานครับ
แล้วก็กลับมาอีกบ่
ใช่
เอาเป็นอย่างว่าคือบริยุทธ์สันวันศุกร์นายบยุทธ์ให้
ราชการเขาหยุดให้ถึงสิบห้า
อ๋อค่ะ
อ๋อ หลายวันอยู่เนาะ
มันก็จะเป็นฟันหลอวันหนึ่งวันศุกร์
อ๋อ แล้วทำไม
อ๋อ
ต้องกลับไปรายงานตัวก่อนครับ
น้องปาล์ม เนาะ
เพราะว่าหลังสงกรารนายให้กลับไปรายงานตัว
อ๋อแล้ว แล้วก็คือหยุดอีกเยอะเพราะ
กลับมาอีก
ครับก็วันวันศุกร์เย็นครับศุกร์เย็น
เป็นวันหยุด อ๋อค่ะ
ไอ้น้องต้นปาล์มเขานี่มีงานหมวดปาล์มนี่มีงานอยู่เนาะ
มาหมดปาล์มงานเยอะครับ ระดับหัวหน้า
เดี๋ยวจะเดินไปดู อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ
เป็นหัวหน้าการเมือง
ก็ที่บ้านหน้า บ้านป้ากำไสมันรถหลายแฮะ
ช่องต้นปาล์มนั่นเนาะ
โอ้ยช่างพงปิดร้านเร็วจังวันนี้
แล้วนั้นที่เป็นที่นอนยางที่ก็ซื้อให้แบบนี้เป็นลมสูบ
อยู่อยู่ค่ายครับ
ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวประมาณวันที่ไม่สิบสี่ประมาณนี้ค่ะ นกก็จะกลับบ้านนาน้อยนะคะ กลับไปนครพนมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆว้ายนั่น <laughs> มีคนทำร้ายร่างกาย <laughs> มีคนทำร้ายร่างกายค่ะ นี่นะคะ ลุงทำร้ายร่างกายนกค่ะทุกคน นกจะฟ้องลุงนะคะ นกจะฟ้องต้องขึ้น ต้องขึ้นศาลล่ะค่ะ
ถ่ายเข้าไปด้วยถ่ายเข้าไป
ต้องไปเจรจากันนะคะ
รับคำสั่งด่วน เปิดไฟข้างบ้าน
ตัวไหนอ่ะ หนูก็ไม่รู้ด้วยไฟข้างบ้านตัวไหน ป้าไฟไฟตรง ไฟตรงนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ไฟนี่นะ ไฟเฮียนรถนี่นะ
โอ้ยตายแล้วกู
เอาสิได้ร้องเพลงแล้วล่ะพี่น้องเฮ้ย ไปนะคะ เอากันลุงบอกให้เปิดเนาะนี่ป้าหมดสภาพ ป้าหมดสภาพเลยนะคะ จากที่ขายของ บายแล้วค่ะ มาแล้วอ้าวคือนอนเอกเมบอยู่นี่ละปะเนี่ย
หลังจากกินอาหารญี่ปุ่นแล้ว
<laughs> อันนี้บอก
บ่
อ่าญี่ปุ่นเฮ็ดผิดบอก คือนอนนี่
เมาครับไม่มีอะไรทำครับ
บอกคือนอนเลยนอนมอมอแม่แม่
สงสัยศาลก็ถ้าจะเลื่อนอีกแล้วถ้าเลื่อนก็ดีไม่ต้องกลับเชียงราย
นี่ก็เป็นร้านป้าคำใสนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอ้าวนิกกี้ ดูนิกกี้นะคะ
เป็นไรเนาะ
นี่เจ้านิกกี้แสนซนอ้าวแฟดดึกมาก รับไปแล้ว รับไปแล้วค่ะ ข่าวอะไรคะ
ข่าวใหญ่ครับข่าวใหญ่ครับ
เอายาย
ครับ วันนี้เราจะไปช่วยกันดับไฟบนภูเขานะครับข่าวใหญ่นะครับ
จริงเหรอ
ค่ะที่เราจะรำวันพฤหัสบดี
สมอนี
เอาอย่าอะ
พฤหัสบดี
ไม่นี่
รหัสส
นี้นะคะ
ไม่นี่ไม่นี่ครับนู่นเลยครับสว่าง
มอนีนะคะ
ร้อยเก้าคน
สว่างเลยครับสว่างสว่างหน่อย
ก็คือเขาเอ่อขอไว้กับพ่อปู่ปริจิตรนะคะ แล้วก็สำเร็จนะคะ เขาถูกลอตเตอรี่ก็เลยให้เราลำร้อยเก้าคนนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่
อืม อืม
เต็มหรือยัง
จะให้คนละสามร้อยเลย
โอ
FC บอกนะคะ
้
นกยูงมีชื่อยัง
แล้วก็จะมีอีกวันที่ยี่สิบแปดอีกหนึ่งครั้ง
อืม
ร้อยเก้าเหมือนเดิมค่ะ
จ้ะ
ค่
จ้า
เดี๋ยวรอให้หมดก่อนเนาะก่อนต่อต่อต่อ
ะ
อ๋อเช็คกับคุณพี่ผู้ใหญ่ได้เลยค่ะ
แม่ผู้ใหญ่จ๋า
อ๋อ
ลง
ลงแล้วค่ะ ลงแล้วลงแล้วเด้เมื่อวานนี้นะคะ
รถตู้มารับเราแล้วหรือเปล่าครับ
ฮะฮะ
แม่ผู้ใหญ่
คะ
อีกรอบหนึ่งร้อยเก้าวันไหนบ้างนะคะ
อ๋อร้อยเก้าคือวันพฤหัสบดีนั่นก็คือร้อยเก้าคนค่ะ วันที่สิบห้าค่ะ
ตอนกี่โมงคะ
เพราะว่า FC เพิ่นอธิษฐานจิตถึงพ่อปู่ปริจิตรแล้วก็สำเร็จนะคะ ถึงลอตเตอรี่ค่ะ
ค่ะ ค่
โอ
จากอยู่ต่างป้ระเทศนู่นนะคะ
ะ
ต่างประเทศนู่น
หกโมงเย็นค่ะ เราจะรำประมาณหก
หกโมง
หก
โมงเย็น
เย็น
โมงเย็นเราแต่งตัว
นะคะ
แต่งชุดสีดำเหมือนเดิมใช่ไหมคะแม่ผู้ใหญ่
ค่ะ แล้วก็มีอีกทีก็คือวันที่
จ้าแต่งชุดภูไทย
28 กรกฎาคมค่ะ
เดี๋ยวคือเราเราเรากลัวคือว่าเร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 าชุมนุมกันเกินร้อยคน
ยี่สิบแปดกรกฎา
ที่เรากลัวแต่ว่าที่คือข่าวดีคือผู้ใหญ่ครูไปบอกแล้วว่าลำเนี่ยลำได้ แต่เว้นระยะห่างนิดนึง
เป็นระยะเอาแล้วก็จัดระเบียบนะคะ
ครับ คือที่เราเป็นห่วงกลัวจะรำไม่ได้เนาะ
สองฝั่ง
น่าจะถึงนะคะ
ไม่พอก็
ไม่เป็นไรเพราะ
สะพาน
สองฝั่ง
ว่าเราไม่
นะคะ
ไม่พอก็สองฝั่งเจ๊
ได้ไม่ได้เอาคนบ้านอื่นเราเฉพาะคนบ้านเราค่ะพี่อ๋อ
แอดน้อย
ครับ
เราไม่ได้รับคนกรุงเทพนะคะ รับเฉพาะชุมชนบ้านเราอยู่แถวนี้ค่ะ
งั้นเราต้องขอดูบัตรประชาชนนะใครกรุงเทพไม่เอาเนาะ
จ้า
คุณโคราชเอาไหมครับ
เอาค่ะถ้าอยู่ที่นี่นานแล้ว
เอาเนาะ
แต่ถ้าพี่อ๋อมาเมื่อวานนี้ก็ไม่เอาเด้
นะ
นะคะ
คนน้องผิดแล้วเนาะ
ฮะก็ยายแคป
ตอนนี้แม่ผู้ใหญ่ ตอนนี้ลงชื่อกันเต็มหรือยัง
ไม่เป็นไรเพราะว่าประแคทอยู่ตั้งนานแล้ว
ตกลงคือโอเคนะครับ
แม่ผู้ใหญ่
ค่ะ
คือผู้ใหญ่
ร้อยเก้าคนเนี่ยเต็มแล้วหรือยังคะตอนนี้
เรากลัวตรงนี้นะครับที่ว่าร้อยคนเนี่ยเราจะรำไม่ได้
เต็มแล้วนะพี่
ต้องอย่างนี้ไปถาม
เต็มแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำพือก่อน
เต็มแล้วนะคะ
ไปเช็คเอานะชื่อใครมีไม่มีนะคะไปเช็คเอา
เอาตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดง
นางรำได้นะครับ
เอาตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงนะคะ มีกี่คนก็เอา
ค่ะรุ่นรุ่นรุ่น
จันหอมลงให้
มา
ลูกเด็กเล็กแดง
แล้วจันหอมมาลงให้แล้ว
อ่า
แกงจำปาก็ได้ค่ะ
ตกลงจากสองร้อยเป็นสามร้อยเนาะ
แกงเจมปลาก็เอานะคะ
อันเดียวกันลงให้แล้ว
ค่ะแต่ก่อนแม่ผู้ใหญ่บอกว่าสอง
สองร้อยเนาะ
อันเนี้ยก็ร้อยเก้าคนของแม่ผู้ใหญ่
ร้อยแต่ FC บอกว่าให้สามร้อยไปเลย
สามร้อยเลยก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะ
โอ
จ้า
อ่านะครับสามหมื่นกว่านะครับ
้ คนละสามร้อยนะคะหนึ่งร้อยคนก็สามหมื่นกว่าบาทนะหนึ่งร้อยเก้าคนนะคะ
ก็ลำวันวันพฤหัสแล้วก็ไปยี่แปดอีกครั้งหนึ่งถูกต้องไหม
จัดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ค่ะเดี๋ยวจะปรึกษากันอีกทีค่ะว่า
คะ ยี่แปด
ระวัง
ลำวัน
กรกฎา
รถนะคะ
อะไรนะคะวันที่ยี่สิบแปด
ยี่แปดก็คือหนึ่งร้อยเก้าคนเหรอคะ
ค่ะ
สามร้อยเข้าไป เงินสะพัดแค่ไหนเนาะ
ค่ะ
นี่นะคะก็เป็นข่าวดีนะคะก็
ก็ดีใจนะเป็นข่าวดี
วันที่สิบห้าลำนะคะหนึ่งร้อยเก้าคน
อ๋อวันวันพฤหัสบดีนี่ก็คือ
ตอนแรกใจก็ว่าจะ
ลำที่เขาได้ถูกลอตเตอรี่จากต่างประเทศค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดอีกก็อีกทีค่ะ
อีกร้อยเก้าคน
ค่ะ
เป็นเป็นคนเดียวกันไหมคะ เจ้าภาพคนเดียวกันนะ
คนเดียวกันค่ะ
คนเดียวกันโอ
ก็เป็น
้
ลองทุน
ร้อยเก้าคนสองรอบ
อยู่คนเยอรม
ร้อยเก้าคนคูณสามร้อย
โอ้จัดเกือบแสนนะครับงานนี้นะครับใช้เงินเกือบแสนเลยครับ
อยู่เยอรมนีค่ะ อยู่เยอรมนี
อยู่เยอรมันนะคะ
วันที่ยี่แปดกรก
คุณป้าต้อยสมคิดนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
จากป้าต้อยสมคิดนะครับ
ป้าต้อยสมคิดนะ
จ้า
แม่ผู้ใหญ่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎานี่เป็นวันอะไรฮะ
ฮะ
เป็นวัน
อ๋อ
ฉลองอะไร คือวันที่สิบ
อ๋อแล้วค่อยตอบอีกทีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะส่งข่าวมาให้นะคะ
อ๋อยังไม่ทราบอ๋อจ้า
แต่เพื่อนให้บอกเกริ่นๆไว้ก่อนประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
อ่า นี่ก็เป็นข่าวแจ้งนะคะรุ่ง
ก็ข่าวดีนะคะร้อยร้อยเก้าคนนี่โอเคเลยนะคะ
เอาให้ได้แปดนาทีครับ คุยได้แปดนาที
ร้อยเก้าคนนะคะ เพราะเพราะว่า อ่า ป้าต่อยนะคะ จาก อ่า เยอรมันนะคะ ก็ถูกหวยนะคะที่เมืองนอกนะคะ เพราะว่าอธิษฐานจิตกับปู่ปาริจิตนะคะ ก็ทำในการถูกเลขนะคะ ก็เลยจะให้นางรำจัดหนึ่งร้อยเก้าคนนะคะ ในวันที่สิบห้าเมษายนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปของน้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ